ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอัลอิสลามครับกับผมท่านพี่เจ้าอายีครับ ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ท่าเรือพิบูลสงครามจังหวัดนนทบุรีนะครับท่าเรือแห่งนี้นะฮะบริเวณใกล้ๆท่าเรือจะมีมัสยิดริยาดิสุนันนะครับ ซึ่ง บริเวณท่าเรือแห่งนี้นะครับประกอบด้วยชุมชนมุสลิมนะครับ และมีชาวมุสลิมอาศัยอยู่ที่นี่จำนวนมากนะครับ เช่นเคยครับรายการอัลอิสลามนะฮะจะนำภาพที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวอิสลามเนี่ยไปถามเพื่อนต่างศาสนิกนะเพื่อได้คำถามและมาตอบข้อสงสัยในรายการเรานะครับ และในช่วงอาร์ตอิสลามนะครับ ทางรายการจะนำภาพอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเอกลักษณ์ของอิสลามไปถามเพื่อนต่างศาสนิกนะครับ ช่วงหน้าห้ามพลาดครับอาร์ตอิสลามครับ
ภาพทุกภาพที่เป็นอิสลาม ร่วมพูดคุยไปกับวิทยากรผู้ชำนาญในด้านศาสนาอิสลาม ภาพที่คุณเห็นและสงสัย ภาพที่คุณตั้งคำถามอยู่ในใจเสมอ จะถูกเล่าเป็นเรื่องราวให้คุณได้เข้าใจ กับ อัลอิสลาม ทุกวันพฤหัส เวลา 11:30 น.ถึง 12 น.ทาง IPTV มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้นะครับกับช่วงอักอิสลามอยู่กับผมครับอาซรีมามะที่นี่ครับตำหนักสายสุธานพดลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับคุณผู้ชมครับ ผมนะครับมาพร้อมกับภาพนี้ ภาพของผู้ชายไว้เครานะครับเราจะมาถามเพื่อนๆต่างศาสนิกที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรกับผู้ชายไว้เคราวันนี้เราไปถามกันเลยดีกว่าครับ แล้วในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับท่านแรกนะครับที่จะสอบถามนะครับคุณพี่นะครับสวัสดีครับ มันพี่ชื่ออะไรครับ
พี่ตุ๊กค่ะ
พี่ตุ๊นะครับพี่ตุ๊ครับมีพี่ตุ๊สงสัยไหมครับว่าถ้าพี่ตุ๊เห็นคนไว้เคราแล้วนะครับ พี่ตุ๊จะรู้สึกยังไงเอ่ยครับ
รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบ <chuckles> เพราะว่า ชอบแบบหน้าแบบเกลี้ยงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles>
อ๋อชอบสะอาดสะอาดว่างั้นนะครับแล้วถ้าพี่ตุ๊มีคำถามว่าทำไมเขาต้องไว้เคราพี่ตุ๊อยากถามอะไรไหมครับ
ค่ะ พี่ว่ามันเป็นวัฒนธรรมของเขานะ ประเพณีที่เขาเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งอะค่ะที่ว่าต้องไว้เคราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ คุณผู้ชมครับเรามาถึงคนที่สองนะครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรเอ่ย
ลูกปลาค่ะ
ลูกปลานะครับลูกปลาวันนี้พี่มีภาพหนึ่งนะครับนี่ภาพนี้ผู้ชายไว้เครา ถ้าสมมติว่าลูกปลาเห็นคนไว้เคราแล้วเดินผ่านมาลูกปลาคิดยังไงครับ
น่ากลัวสกปรกค่ะ
สกปรก
ค่ะ
อ๋อแล้วถ้าอยากถามเขาแบบตรงๆเลยทำไมแบบเนี้ยทำไมต้องไว้เคราน่ะอยากถามเขาว่ายังไงเอ่ย
ทำไมถึงไว้อะหล่อเหรอหรือว่าเป็นศาสนาคุณต้องไว้ตลอดหรือยังไงประมาณเนี้ยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไร
ชื่อมอสครับ
พี่มอสนะครับพี่มอสครับถ้าสมมติว่าเห็นคนไว้เคราแล้วเนี่ยพี่มอสรู้สึกยังไงกับเขาบ้างอะครับ
ก็รู้สึกว่ามันเป็น ยังไงครับเหมือนแฟชั่นนะ
แฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยครับวัฒนธรรมเขาด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับ
แล้วถ้าพี่มอสเห็นคนไว้เคราแล้วเนี่ยพี่มอสอยากถามคำถามอะไรกับเขาบ้างอะครับ
ว่าไว้นานไหมครับถึงมันจะยาวขนาดนี้ครับ
อยากไว้ด้วยหรือเปล่าอะ
<laughs> อยากครับแต่ก็ไม่อาจจะยาวไม่ขนาดนี้ครับ
อ๋อ ถ้าสมมติน้องนายเห็นผู้ชายไว้เคราเดินผ่านมาน้องนายจะรู้สึกยังไงเอ่ยครับ
รู้ว่ามันไม่คันเหรอหรือว่ามันหล่อหรือว่ายังไง <laughs> ไม่ทราบ
แบบมันดูแบบสกปรกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แบบ แอนตี้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่หนูไม่ชอบคนไว้เครา
อ๋อโอเคครับแล้วถ้าสมมุติว่าคนไว้เคราเดินผ่านมาแล้วเราสามารถถามเขาได้เราจะถามอะไรกับเขาเอ่ย
ก็ถามว่า ทำไมไม่ตัดออกถ้ามันเท่เหรอ ประมาณว่าทำไมคุณต้องไว้เคราให้ยาวด้วย ถ้ายิ่งยาวยิ่งหล่อหรือยังไง
ครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อหมวยค่ะ
หมวยนะครับหมวยวันนี้มีภาพนี้ให้หมวย ดูนะครับถ้าสมมุติว่าหมวยเห็นคนไว้เคราแล้วหมวยรู้สึกยังไงครับ
เออรู้สึกรำคาญรู้สึกไม่สะอาดสะอ้านนะคะ
แล้วถ้าเจอคนไว้เคราแบบนี้มาผ่านหน้าเราเลยเราอยากถามอะไรเขาไหมครับ
อยากถามว่ารำคาญไหม
พี่เซียรู้ถ้าเห็นคนไว้เคราแล้วพี่เซียเขารู้สึกยังไงครับกับการไว้เครายาวขนาดเนี้ย
รู้สึกไงล่ะครับถ้าแบบหน้าตาเขาไม่น่ากลัวมากก็เฉยๆครับเพราะผมก็เป็นคนไว้ชอบไว้เขาไว้หนวดอยู่แล้ว
อ๋อครับ
ครับผม
แล้วถ้าสมมติว่าถามคนไว้เคราได้อยากถามอะไรกับเขาไหมครับ
แต่ถามว่า ทำไมถึงไว้ แล้วไม่กลัวคน ไม่กลัวคน กลัวเหรออะไรประมาณเนี้ย
อ๋อครับขอบคุณพี่เซียมากครับ คุณผู้ชมครับเราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าเพื่อนๆต่างศาสนิกในมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเขามีคำถามอะไรบ้างเกี่ยวกับภาพนี้นะครับภาพของหนุ่มอิสลามที่ไว้เครานะครับก็มีคำถามมากมายเลยนะครับอย่างเช่นทำไมหนุ่มอิสลามจะต้องไว้เครามันดูสกปรกมากๆมันดูเหมือนผู้ก่อการร้ายมันดูเหมือนกับคนเก็บความร้ายในตัวเองนะครับเอาเป็นว่าเราไปถามท่านวิทยากรพร้อมๆกับน้องฮั่นในช่วงหน้ากับช่วงอัลอิสลามช่วงนี้ช่วงอัลอิสลามผมอาสรีมามะก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ภาพทุกภาพที่เป็นอิสลาม ร่วมพูดคุยไปกับวิทยากรผู้ชำนาญในด้านศาสนาอิสลาม ภาพที่คุณเห็นและสงสัย ภาพที่คุณตั้งคำถามอยู่ในใจเสมอ จะถูกเล่าเป็นเรื่องราวให้คุณได้เข้าใจ กับ อัลอิสลาม ทุกวันพฤหัส เวลา 11:30 น.ถึง 12 น.ทาง IPTV มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
ครับตอนนี้ครับกลับมาอยู่กับผมแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้อยู่ที่มัสยิดริยาดินซูนันจังหวัดนนทบุรีครับผมก็ได้อยู่กับวิทยากรของเราครับซึ่งเป็นประธานชมรมมุสลิมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระนครเหนือนะครับสลามอะลัยกุมครับบังอามีน
ครับวะอะลัยกุมุสสลามครับ
ครับวันนี้นะครับประเด็นที่เราจะพูดคุยนะครับเป็นประเด็นเกี่ยวกับการไว้เคราของ มุสลิมนะฮะก็จากที่เราได้นำภาพนี้นะฮะก็ได้ไปถามเพื่อนต่างศาสนิกนะครับแล้วได้คำถามมามากมายนะครับคำถามแรกที่เราได้มาก็คือว่า ทำไมมุสลิมเนี่ยต้องไว้เคราครับบัง
ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่าการดำเนินชีวิต ของมุสลิมเนี่ยในทุกๆด้านนะครับต้องเป็นกรอบเป็นบทบัญญัติที่มาจากศาสนาที่มาจากพระเจ้าของเรา ซึ่งการไว้เคราก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นบทบัญญัติที่มาจากศาสนามาจากพระเจ้าของเรา
ครับผมและได้สังเกตนะครับว่าไม่ใช่เฉพาะศาสนาอิสลามนะฮะที่มีการไว้เครา ศาสนาคริสต์ พราหมณ์ฮินดูศาสนายิวเนี่ยฮะก็มีการไว้เครานะครับแล้วก็อยากถามว่ามันแตกต่างกับศาสนาอิสลามยังไงอะครับบัง
ซึ่งถ้าเราสังเกตเนี่ย จะเห็นได้ว่าศาสนาคริสต์ศาสนายิวศาสนาซิกส์เขาจะไว้หนวด ซึ่งยาวไปพร้อมๆกับเครา แต่สำหรับศาสนาอิสลามเนี่ย ท่านนบีของเราท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ได้สั่งให้เรา ไว้เคราก็คือเลี้ยงเคราแต่ให้เราขลิบหนวดซึ่งนี่เป็นข้อแตกต่างระหว่างศาสนาอิสลามกับศาสนาอื่นๆ
อืมครับก็ชัดเจนนะครับแบบอย่างของการไว้เคราคือจากท่านศาสดานบีมุฮัมมัดของเรานะฮะแล้วก็อย่างประเทศอาหรับเนี่ยนะครับการไว้เคราเนี่ยบางทีคือวัยรุ่นหนุ่มๆก็ไว้เครากันแล้วแต่ต่างจากประเทศไทยนะครับว่าบางทีวัยรุ่นก็จะไม่มีการไว้เครานะครับซึ่งเนี่ยมันเกี่ยวกับภูมิประเทศหรือเปล่าอยู่กับสิ่งแวดล้อมสภาพสังคมหรือเปล่าครับในการไว้เคราในตรงนี้ฮะ
ก็คือดังที่บอกไปเลยนะครับว่าการไว้เคราเป็นบทบัญญัติของศาสนา ซึ่งไม่เกี่ยวข้องว่าจะอยู่ประเทศไหน จะอยู่ภูมิประเทศ
อืม
จะอยู่ภาคไหนจะอยู่ประเทศไหนจะมีเชื้อชาติอะไรแต่ถ้าหากนับถือศาสนาอิสลามแล้วก็คือบทบัญญัติ การไว้เคราเนี่ย ก็จะต้องปฏิบัติ กับสำหรับผู้ชายทุกคนที่อยู่ในศาสนาอิสลามครับ
อืมครับครับแล้วการไว้เคราเนี่ยมีการแบบว่าอยู่ที่ความเชื่อไหมครับว่าไว้เคราเนี่ยจะโชคดีหรือเปล่าไว้เคราจะทำอะไรแบบสำเร็จทุกอย่างมันเกี่ยวไหมครับ
อ๋อก็คือการไว้เคราเนี่ยเหตุผลหลักๆที่บอกไปแล้วก็คือ เป็นบทบัญญัติที่มาจากพระเจ้า แล้วก็มันก็มีเหตุผลรองลงมาจากนั้นก็อย่างเช่นก็คือท่านนบีได้บอกว่า จงทำให้แตกต่างระหว่างพวกท่าน กับพวก มุชริกเนี่ยก็คือผู้ที่ตั้งภาคีเนี่ยโดยการไว้เคราและการขลิบหนวด
อืม
ซึ่งสำหรับเหตุความเชื่อเนี่ย ก็มุสลิมทุกคนก็มีความเชื่ออยู่แล้วว่าหากเราปฏิบัติตามคำสั่งของพระเจ้าเนี่ยเราก็จะได้รับผลบุญ
อืม
แต่เรื่องส่วนเรื่องโชคลาภเรื่องอะไรก็อันนี้ไม่เกี่ยวครับ
ครับครับ อ๋อก็คือว่าในการไว้หนวดไว้เครานี่ไม่เกี่ยวกับความโชคดีอะไรนะฮะแต่ว่าเป็นการแสดงออกถึงความเป็นอิสลามให้ต่างศาสนิกได้เห็นตัวตนของเราได้มากขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
และในการเรื่องสุขภาพนี่ก็ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
นี่โดยส่วนตัวก็คือได้ไปอ่านเจอว่า เรื่องเขาเนี่ย อันนี้เป็นเหตุผลส่วนตัวนะไม่ได้ว่า โดยส่วนตัวเนี่ยเคยไปอ่านเจอมานะครับว่าเคราเนี่ยมีส่วนที่จะทำให้สมองเนี่ย เกิดการเจริญเติบโตเราได้สังเกตได้จากว่านักปราชญ์ในอดีต ส่วนใหญ่เขาจะมีเคราเยอะแยะอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นอริสโตเติล ไม่ว่าจะเป็น
ไอน์สไตน์
เพลโต ไม่ว่าจะเป็นอะคิมิดิสหรือว่าขงจื้อ ก็คือนักปราชญ์เหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีเคราทั้งสิ้น
อื ครับ ก็แสดงว่าการไว้เคราเนี่ยก็มีผลต่อสุขภาพในความคิดส่วนตัวของบางนะก็คือจากเปรียบไม่ใช่เปรียบเทียบนะก็คือมองในยุคอดีตซึ่งมองลึกลงไปเกี่ยวกับนักวิชาการ
ครับ
ในสมัยก่อนไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ หลายอย่างหลายคนนะครับที่มีการไว้เคราแล้ว เขาบุคคลที่ไว้เคราเหล่านี้นะฮะจะเป็นบุคคลที่รู้จักจนมาถึงปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับแล้วก็การไว้เคราเนี่ย บางคนเนี่ยมองว่ามุสลิมไว้เคราแล้วมันดูโหดร้ายดูเหมือนผู้ก่อการร้ายในประเทศแต่ ที่เป็นโซนที่อิสลามอยู่กันเยอะๆนะครับคือแบบว่า ผู้นำของผู้ก่อการร้ายที่เป็นออกข่าวเนี่ยส่วนมากก็จะไว้เคราซึ่งบางมองยังไงครับในมุมมองของเพื่อนต่างศาสนิกเนี่ยที่มองว่าการไว้เคราแล้วมันดูโหดไปอะครับดูเป็นเหมือนกลุ่มก่อการร้ายเนี่ยครับบาง
ซึ่งความคิดเห็นส่วนตัวในมุมนี้ เห็นว่าการมองว่าการไว้เคราเนี่ย มีเป็นสกปรกเป็นพวกก่อการร้ายเนี่ย โดยส่วนตัวคิดว่าเป็นการมองมุมเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเราเห็นได้ว่า ดาราศิลปิน ก็บางคนก็มีไว้เคราแต่ทำไมเราไม่มองว่าพวกเขาเป็นลัทธิก่อการร้าย ซึ่งถ้ามองว่าก่อการร้ายเนี่ย ผมคิดว่าเป็นการมองมุมเดียวมากกว่าครับ
อืมครับผมและในยุคนี้นะฮะก็สังเกตไม่จากที่บางบอกคือดารา มุสลิมในโซนอาหรับหรือไม่ก็มาเลเซียใกล้ๆบ้านเราเนี่ยก็มีการไว้เครานะครับแล้วการไว้เคราเนี่ย กับแฟชั่นหรือในยุคปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนกันไหมครับในการไว้เคราของตามแบบบัญญัติกับ ไว้เคราแบบแฟชั่นเนี่ยฮะ
การไว้เคราแบบบทบัญญัติกับการไว้เคราแบบแฟชั่นเนี่ย มันเป็นการไว้เคราเหมือนกัน แต่มันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเพราะว่าการไว้เคราของมุสลิมเนี่ยไม่ได้เป็นการไว้เคราตามแฟชั่น การไว้เคราของมุสลิมเป็นการไว้เคราตามบทบัญญัติของศาสนา แต่การไว้เคราตามแฟชั่นเนี่ยเป็นการไว้เครา ที่ ตามสมัยตามเพราะว่ามีบางช่วงก็ ฮิตการไว้เคราบางช่วงก็ไม่
โกนออกฮะ
ครับอ๋อครับ
อืมก็หลักๆก็คืออยู่การตั้งเจตนาของเราว่าเออเราเนียดไว้เขาเพื่อสิ่งไหนเออไว้เขาเพื่ออะไรตรงนั้นหรือเปล่าครับบางว่า
ซึ่ง ครับ
อ๋อครับ แล้วเราอย่างภาพนี้นะฮะแล้วก็ อย่างภาพนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเออคนไว้เขาบางคนเนี่ยก็จะมีการใส่หมวก บางคนก็จะมีการโพกผ้าสารบัญนะครับเออทำไมบางคนใส่หมวกบางคนไม่ใส่อะครับ
อ๋อการ เรื่องสารบัญกับเรื่องหมวกเนี่ยก็คือมีบทบัญญัติจากท่านนบีครับว่า ให้เราปิดหัว ซึ่ง สารบัญกับหมวกเนี่ยอาจจะแตกต่างกัน โดยภูมิประเทศซึ่ง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใส่หมวกเพื่อปิดหัวแล้วก็ อาหรับก็จะใส่สารบัญ ครับ
เอาละครับช่วงนี้ก็เนื้อหาของเราก็กำลังเข้มข้นไปเรื่อยๆนะครับก็ช่วงนี้ก็พักชมโฆษณาสักครู่ครับมาพบกันช่วงหน้าครับอัลอิสลามครับผม
ภาพทุกภาพที่เป็นอิสลาม ร่วมพูดคุยไปกับวิทยากรผู้ชำนาญในด้านศาสนาอิสลาม ภาพที่คุณเห็นและสงสัย ภาพที่คุณตั้งคำถามอยู่ในใจเสมอ จะถูกเล่าเป็นเรื่องราวให้คุณได้เข้าใจ กับอัลอิสลาม ทุกวันพฤหัส เวลา 11:30 น.ถึง 12 น.ทาง IPTV มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
พูดต่อจากช่วงแรกนะครับว่าทำไมต้องไว้เคราไว้เคราอย่างเดียวไม่พอครับมุสลิมต้องมีการใส่หมวกสีขาวด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องสีขาวคือมีการใส่หมวกด้วยอะครับ
ครับครับ ในส่วนของการใส่หมวกนะครับก็ เป็นการซึ่งมีบทบัญญัติไว้ว่าให้มุสลิมเนี่ยปิดหัวแต่ไม่ได้เป็นการบังคับ ซึ่งถ้าเราหากเราทำเนี่ย เราก็ได้ผลบุญหากเราไม่ทำเนี่ย ก็เราก็ไม่ได้ผลบาปก็คือ ใส่หมวกไม่เป็นการบังคับอะครับ
อ๋อก็คือว่า
แต่การไว้เคราเนี่ยเป็นการบังคับ
อ๋อก็คือว่าหมวกเนี่ย เราจะใส่ก็ได้ถ้าเราใส่เราก็ได้บุญ
ครับ
แต่ถ้าเราไม่ใส่เนี่ย เราก็ไม่ได้บุญแล้วก็เราก็ไม่บาปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วผมสังเกตอยู่เหมือนกันนะฮะว่า คนอาหรับเนี่ยมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ย ซึ่งก็ส่วนใหญ่คนอาหรับก็จะมีการไว้เครานะฮะ
ครับ
แล้วก็ที่ต่างจากประเทศอื่นเนี่ยเขาจะใส่เสื้อขาวด้วยครับแล้วมันสำคัญไหมฮะเสื้อขาวกับศาสนา ISLAM เนี่ยเสื้อโต๊ะขาวของผู้ชายนะฮะ
ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าโต๊ะขาวเนี่ยเป็นวัฒนธรรมของฝั่งอาหรับก็คือวัฒนธรรมของตะวันออกกลางประเทศอาหรับนะครับ แต่เป็นไม่ใช่วัฒนธรรมของมุสลิมนะครับ ก็เหมือนกับบ้านเราวัฒนธรรมของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับการนุ่งสโรงก็เป็นวัฒนธรรมของบ้านเราแต่ไม่ใช่เป็นวัฒนธรรมของมุสลิมซึ่งการแต่งกายของมุสลิมเนี่ยก็บทบัญญัติก็ไว้ชัดเจนนะครับว่าผู้ชายเนี่ยให้ปิดตั้งแต่สะดือจนถึง ใต้หัวเข่า
อ๋อครับอ๋อคือบางทีก็ไม่จำเป็นให้ในการใส่เสื้อขาวนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับผมแล้วก็ มีข้อสงสัยนะฮะนอกจากเรื่องเขาเนี่ย ประเด็นนี้ก็ ถูกถามมาเยอะฮะว่าทำไมผู้ชายมุสลิมเนี่ยต้องขลิบออกด้วยครับ
ซึ่งเหตุผลหลักๆนะครับที่ก็ได้บอกไปว่าเป็นบทบัญญัติที่มา จากพระเจ้า ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการ ขลิบหนวดขลิบอวัยวะเพศโกนขนลับ แล้วก็ โกนขนใต้ร่มผ้าล้วนแล้วแต่เป็นบทบัญญัติ มาจากพระเจ้าและก็เหตุผลประการถัดมาก็คงเป็นเรื่องของความสะอาดนะครับ
อืมก็อย่างได้บอกนะครับว่าพระเจ้าเนี่ยรักเรายิ่งกว่ามารดาของเราอีกครับแล้วสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสมาทรงสอนเรามาเนี่ย ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีคือแน่นอนว่าพระเจ้าจะไม่ สั่งให้เราเนี่ยทำในสิ่งที่ชั่วอยู่แล้ว
ครับ
ก็ในเรื่องการขลิบเนี่ย บางทีอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมมุสลิมเนี่ยโหดร้ายนะต้องขลิบ ตอนนี้ในยุคปัจจุบันนะครับลองศึกษาดูนะครับว่าไม่จำเป็นไม่เฉพาะเจาะจงมุสลิมนะครับ อย่างฝรั่งเนี่ยหรือว่าคนไทยบางคนนะฮะก็มีการขลิบออกแล้วเพราะว่าการแพทย์เนี่ยได้พูดคุยได้ทำการวิจัยเรื่องนี้นะครับว่าการขลิบออกเนี่ยถือว่าเป็นการรักษา
รักษาความสะอาด
คือความสะอาดอย่างดีเลยนะครับว่าเนี่ย มันมีเชื้อโรคเยอะนะครับ
ครับพระเจ้าเนี่ยสร้างมนุษย์มา ในความเชื่อของมุสลิมนะครับว่าพระเจ้าสร้างเรามาทำให้พระเจ้าเป็นผู้ที่รู้ดีที่สุดเกี่ยวกับตัวของเรา ฉะนั้นพระองค์ได้บทบัญญัติ เรื่องของความสะอาดมาไม่ว่าจะเราต้องขลิบ ปลายอวัยวะเพศเราต้องโกนขนลับล้วนแล้วแต่เป็น เรื่องของความสะอาดทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งมีบทวิจัยนะครับว่าการขลิบเนี่ยสามารถป้องกันโรคติดต่อ ทางเพศได้ส่วนหนึ่งครับ
ครับซึ่ง ISLAM เนี่ยก็ได้บัญญัติไว้ตั้งแต่ ยุคแรกๆของ ISLAM แล้วว่าต้องขลิบปลายอวัยวะเพศออกแต่การแพทย์เนี่ยเพิ่งมาวิจัย และรู้ผลอย่างจริงจังว่าการขลิบเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีการรักษาสุขภาพของเราได้มากด้วยใช่ไหมครับบัง
ครับใช่ครับ
ครับจากที่เราได้พูดคุยกับบังอามีนนะครับก็ทำให้ ได้ไขข้อสงสัยและคำถามที่ได้ถามมาผมก็คิดว่าผมก็ตอบไปเกือบจะครบแล้วนะฮะก็ผมขอสรุปสั้นๆนะครับว่าทำไม ISLAM ต้องไว้เคราคำตอบก็คือตามแบบอย่างของศาสดาเรานี่เองครับก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับคือแน่นอนครับว่า สิ่งใดที่มาจากคำสอนของพระเจ้า และแบบอย่างของท่านนบีเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ ถูกต้องและดีเยี่ยมอยู่แล้วนะครับแล้วก็
ครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
สิ่งที่สำคัญและเป็นวาญิบหรือสิ่งที่ต้องทำนะครับสำหรับมุสลิมและจำเป็นสำหรับมุสลิมนะครับและผมสังเกตได้ว่านะครับว่า
ครับ
ISLAM เนี่ย ไว้เครา ผู้ชาย ISLAM ไว้เคราแต่ผู้หญิง ISLAM ใส่ฮิญาบนั่นก็แสดงว่าแสดงถึงเอกลักษณ์ของ ISLAM ออกมาชัดเจนแล้วครับว่า เนี่ย เครา คือสัญลักษณ์ของผู้ชายผมยาวการไว้ผมคือสัญลักษณ์ของผู้หญิงแต่การไว้ผมเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่สามารถไปมองของสตรีได้เพราะว่าสตรีของเราเนี่ย จะคลุมฮิญาบคนที่มองได้ก็เป็นภรรยาเท่านั้น
ครับ
นะครับ
เป็นสามีนะครับที่มองของภรรยาได้นะครับ
เอ้ยเป็นสามีนะครับของมองของภรรยาโทษครับผม <laughs> ครับผมแล้วก็ ISLAM เนี่ยจะเน้นเรื่องความสะอาดซึ่งเพื่อนต่างศาสนิกเนี่ยมองว่าการไว้เคราเนี่ยมันดูสกปรกมันไม่มีเวลาในการดูแลบางทีไว้ยาวไว้ยาวเลยนะแต่จริงๆนะครับคนที่ไว้เครานะครับผมขอฟันธงและยืนยันเลยนะครับว่าคนไว้เคราเนี่ยสะอาดแน่นอนครับเพราะว่าเขาเนี่ยได้ทำตามแบบอย่างของท่านศาสดาและเขาได้ทำการดูแล หนวดของดูแลเคราของเขานะฮะอย่างสม่ำเสมออยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณบังอามีนนะครับที่มาไขประเด็นข้อสงสัยเกี่ยวกับการไว้เคราของศาสนา ISLAM นะครับก็ขอขอบคุณบังอามีนมากครับอัสสลามุอะลัยกุมครับบัง ครับและในวันนี้นะครับเราก็ได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับว่าทำไมหนุ่มมุสลิมต้องไว้เคราแล้วนะครับสำหรับวันนี้รายการอัลอิสลามกับผมฮั่นฟิดดาวอายีครับก็ขอลาคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมสามารถติดตามเราได้ใหม่ทุกวันพฤหัสเวลา 10:30 น.ถึง 11 น.ทางช่อง IPTV มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับและทางเพจอัลอิสลามครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Every night and every day, every night and every day, never forget to say La ilaha illallah. Never forget to say La ilaha illallah. When you're walking down the street and you see the clouds in the sky, praise Him and always repeat the name of the Most High, and say with every heartbeat, La ilaha illallah. Say with every heartbeat, La ilaha illallah.